ในวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่าข่าวสารและห้องสนทนาครับ สำหรับข่าวสารและห้องสนทนาของ ECOUNT ERP เป็นฟังก์ชันที่ใช้จัดการงานหรือส่งต่องาน รวมถึงการติดต่อสื่อสารกันภายในองค์กรครับ ซึ่งในวิดีโอนี้จะเน้นการอธิบายไปที่ส่วนของการตั้งค่าข่าวสารและห้องสนทนาเป็นหลักครับ สำหรับการตั้งค่าข่าวสารหรือห้องสนทนานั้น จะเป็นการตั้งค่าเฉพาะส่วนบุคคลตามแต่ละ User ไอ ดี นะครับ โดยให้คลิกมาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ ตั้งค่าฟังก์ชันส่วนบุคคล เลื่อนเมาส์ลงมาที่การตั้งค่าการแจ้งเตือน จะมีรายการให้ตั้งค่าอยู่ สอง รายการ คือ หนึ่ง ข่าวสาร และ สอง ห้องสนทนา สำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนของทั้งข่าวสารและห้องสนทนานั้น จะมีการตั้งค่าที่เหมือนกันเลย ดังนั้นในวิดีโอนี้จะขอสาธิตเพียงแค่วิธีการตั้งค่าห้องสนทนาเป็นหลักเท่านั้นนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่หน้าต่างการตั้งค่า จะเห็นได้ว่ามีรายการตั้งค่าอยู่ทั้งหมด ห้า รายการ สำหรับรายการแรก การตั้งค่าหน้าจอหลัก หากเลือกการตั้งค่าหน้าจอหลักเป็น Pop-up ทั่วไป ทุกครั้งที่มีการคลิกที่ไอคอนรูปแชท จะสามารถเลื่อนหรือว่าเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งใดก็ได้ของหน้าจอ แต่หากเลือกการตั้งค่าเป็น Layer Pop-up จะสามารถเลื่อนห้องแชทไปมาได้แค่ในจอของเว็บ ECOUNT เท่านั้นครับ ถัดมาการตั้งค่าวิธีการแจ้งเตือน หากเลือกการตั้งค่าเป็น Toast Pop-up ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนจากห้องสนทนา การแจ้งเตือนนั้นจะมาขึ้นอยู่ที่บริเวณปลายจอตรงนี้ครับ ส่วนถ้าหากเลือกการแจ้งเตือนเป็นแบบ Pop-up Desktop ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนจากห้องสนทนา จะปรากฏเป็นการแจ้งเตือนในลักษณะนี้แทนครับ สำหรับการตั้งค่าการรับแจ้งเตือนนั้น จะเป็นการกำหนดว่าจะรับการแจ้งเตือนหรือไม่รับการแจ้งเตือนนั่นเองครับ นอกจากนี้ในส่วนของการตั้งค่าแจ้งเตือนเงื่อนไข จะสามารถกำหนดรูปแบบการได้รับแจ้งเตือนได้ เช่น ไม่ต้องการรับการแจ้งเตือนจาก user คนนี้ โดยสามารถตั้งค่าเงื่อนไขได้ โดยคลิกที่คำว่าตั้งค่า ระบุชื่อของเงื่อนไข เลือกเงื่อนไขในการตั้งค่า เช่น กำหนดเป็นราย ไอ ดี จากนั้นระบุ ไอ ดี ที่ต้องการจะกำหนดเงื่อนไข เลือกสถานะการแจ้งเตือนว่าจะไม่รับจาก ไอ ดี นี้ครับ